สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เดือดจัด สองหนุ่มเพื่อนซี้ไม่ขอรับงานคู่ บีม พลังใบ ดีเจแมน ประกาศไม่ขอรับงานคู่ ถือเป็นสองหนุ่มเพื่อนซี้เข้าวงการมาพร้อมๆกันสำหรับบีม ศรัณยู หรือบีม พลังใบ และดีเจแมน พัฒนพล เรียกว่าในอดีตทั้งคู่ฮอตมาก มีสาวๆตามกรี๊ดเพียบ ขณะเดียวกันที่ยังไม่ได้แต่งงานมีครอบครัว มีข่าวกุ๊กกิ๊กกับสาวๆบ่อยมาก ซึ่งหากจะเล่าย้อนกลับไป บีมถือว่าอยู่ในวงการบันเทิงนานพอสมควร เป็นทั้งดีเจ พิธีกร นักแสดง มีผลงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเสน่หาเงินตรา อนันตาลัย เพลงดิน กลิ่นดาว และอีกมากมาย นอกจากนี้บีมยังมีช่อง YouTube ของตัวเอง ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ จนกระทั่งเป็นคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับใบกระท่อม กลายเป็นกระแสพูดถึงเป็นอย่างมาก ส่วนดีเจแมนเข้าวงการจากการเข้าประกวด True Academy Fantasia Season สี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ผ่านเข้าสู่รอบ ยี่สิบ คนสุดท้าย เข้าไปอยู่ในบ้าน เอ เอฟ ระหว่างการประกวดได้เพียง สาม สัปดาห์ ต้องออกจากการแข่งขัน ต่อมามีโอกาสได้เป็นดีเจวิทยุคลื่น หนึ่งร้อยสาม Live เอฟ เอ็ม เป็นที่เรียกติดปากของคนทั่วไปว่า ดีเจแมน นอกจากนี้ยังมีงานพิธีกรรายการบางกอกกระซิบ งานแสดงมิวสิกวิดีโอ ภาพยนตร์ และงานละคร ล่าสุดโพสต์ภาพคู่กับเพื่อนซี้อย่าง ดีเจแมน พร้อมระบุแคปชั่นว่า เดือดไม่รับงานคู่อีก บีม พลังใบกับ ดีเจแมน พัฒนพล แมน เพราะไม่เคยรับงานคู่กันมาก่อน แต่ตอนนี้รับงานคู่นะ รับเสียบคิว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ